สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะ ก็มีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ ว่าอะไรคะน้องพิมพ์น้อง
เรื่องอะไรคะนา
ณัชชา
ก็คือมูจิเขาได้เสียไปแล้ว
ชา
เมื่อเช้าใช่ไหม่
ใช
ก็คือโมจิอ่ะเขาจากไปแล้วไปอยู่ดาวหมาแล้ว แล้วเราก็เลยมาคุยมาเล่าให้ฟัง
ใช่
ก็คือเราอ่ะเดี๋ยวจะเล่าว่าวันนี้จัดการอะไรไปบ้าง ตั้งแต่เช้าตรู่เลยเดี๋ยวคนที่ไปเจอโมจิอ่ะ
ใช่ คือแม่กับหนู
ว่าเขาเสีย ณัชชากับพี่สาไปเจอเพราะว่าณัชชาไปโรงเรียนเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่
แล้วเล่าให้ป้ากวางฟัง
และทีนี้แม่ไปจับดูคือโตแข็งเลย
แล้วหนูทำไง
หนูก็จะร้องไห้เลย
ร้องแล้วไม่เหรอแม่บอกว่าณัชชาร้องไห้กับสวดมนต์ใหญ่เลยใช่ไหมก็คือพี่สาเขาเล่าว่าโมจิมันแข็งมันนิ่งมันไม่ได้ยังมันก็แข็งแหละนิ่งไปปกติอะถ้าเขานอนอะคือช่วงนี้เขาไม่สบายเยอะใช่ไหมก็คือไม่สบายเยอะมานานแหละช่วงนี้เหมือนอาการค่อนข้างเยอะก็เรียกว่าจีจีโมจิโมจิโมจิจะแหงนหน้าขึ้นมาดูใช่ไหมแต่เมื่อเช้ามันทำไมมันนิ่งไปเลย
แต่ ใช่นิ่ง
แล้วพี่สาก็เลยบอกว่าโมจิไปแล้วนี่ก็ว่าแม่ตัวเองอย่างเลยว่าแม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงโมจิยังไม่ตายมันทำไมนะมันยังมีออกซิเจนอยู่อะไรไม่รู้แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันไม่หลับตาด้วยเขาไม่หลับตาตอนแรก
เขาตายแบบตาค้าง
ตายแบบตาค้างอย่าพึ่งเดี๋ยวมันปิดหน้าหนูแล้วหนูทำไงหนูร้องไห้ก็สวดมนต์สวดมนต์เพื่ออะไรเนี่ยบอกป้ากวางสิ
สวดมนต์เพื่อว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้มาอยู่ด้วยกัน
เขาบอกว่าชาติหน้าขอให้โมจิเกิดมาเป็นพี่น้องหนูเหรอ หนูจะเป็นพี่หรือเป็นน้องโมจิ
เป็นนาง
เป็นน้องเขาอยากโมจิเป็นพี่เขาตอนนี้เสียใจไหม
ยังเสียใจอยู่ไหมคะณชา
เสียใจคือณัชชาเป็นเหมือนณัชชาจะรักหมาทุกตัวเนี่ยรักโมจิที่สุด
ใช่นาชารักโมจิที่สุด
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าน้องน่ารัก
แล้วเขาชอบไปคุกคีไปนั่งในกรงโมจิตล่อดเวลา
ใช
ใช่
ใช่ไหมฉะนั้น
เพราะโมกับยองชอบกัดนาชา
จากกันณัชชามีโมจิอ่ะเล่น
เขาใจดำมากเลย
โม่เหรอ
ใช่ ใจดำมากเลย
นี่ณัชชาเขาก็เลยเสียใจมากเมื่อเช้าก็ร้องไห้เสร็จแล้วพอโมจิไปก็เลยเมื่อเช้าอีไก่กับอาม่าก็ไลน์มาตามบอกว่าเนี่ยจิไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพา
แม่ก็รีบมาปลุกหนู
ใช่ตอนเนี้ยหนูกลับมาไม่เห็นจิแล้วใช่ไหมณัชชาหนูไปโรงเรียนเพราะว่าป้ากวางเอาจิไป วัดแล้ว
ไปที่วัดอะไรที่เมนาลีเหรอ
ไม่ใช่วัดเสมียนนารีก็คือว่าต้องพาเขาไปเผาที่วัดซึ่งวัดอะเราก็จะต้องเลือกว่าวัดไหนหาข้อมูลในเน็ต
วัดที่มีเผาสัตว์เลี้ยง
ที่ เขาจะมีศาลาที่เราไปเห็นไหมเป็นศาลาสำหรับว่า
ใช่เป็นศาลาสำหรับสัตว์โดยเฉพาะ
แล้วก็จะมีเตาเผาอันนั้นน่ะจะสำหรับสัตว์โดยเฉพาะเลยเป็นเตาเล็กๆที่เหมือนก็ไม่เล็กนะก็ยาวเหมือนกันอ่ะแล้ว
ใช่
มันเท่านี้ใช่ไหม
ก็มันจะ มันก็ยาวกว่านั้นอีกลูกมันจะอยู่ในศาลานั้นเลยพอเราเข้าศาลาเขาก็จะมีตรงที่วางใช่ไหม
ใช่
แล้วให้เอาโมจิไปวางที่แท่นตรงนั้นมีดอกไม
ใช่ทำบุญต่างๆสวด
้
มี
อะไร
ทีเนี้ย
ดอกไม้เหมือนวิธีคือแบบว่าทำ คนที่แบบว่าเผาศพไง
คือแล้วแต่เราเลยว่าเราอ่ะจะนิมนต์พระมาสวดให้สัตว์เลี้ยงของเราไหม
โมจิไหม
หรือว่าจะเผาเลยแต่เราอ่ะไม่ได้นิมนต์พระมาเราก็คือให้น้องเผาเลยเผาเสร็จแล้วเนี่ยวัดที่เราไปเนี่ยคือเขาอยู่ติดริมแม่น้ำฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเนนก็จะเอาอัฐิของโมจิไปลอยอังคารให้
ใช่ค่ะ
ทีแรกเรากะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บอัฐิไปลอยที่ตรงเกาะเกร็ดไงแต่ว่าพระบอกว่าเนี่ยที่นี่ก็ลอยได้ก็เลยลอยที่วัดไปเลยแล้วก็
ก็เลยลอยที่นั่นเลย และที่วัดเขาบอกว่ามันมีเผาทุกสัตว์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนกแก้วงูเหลือมกิ้งก่าตัวเล็กๆก็ม
ใช่ใช่เขาบอกว่ามีกิ้งก่ามีเม่นแคระ
ีพระบอก มันแค่มีงูเหลือูม
มีง มีเต่า
หรือว่าจะเป็นแคทแมว
แคทแมวแมวก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละคือหลักๆอ่ะน่าจะเป็นหมากับ
แมวมีอยู่แล้ว
และ
แมวซึ่ง
ส่วนเราเผาดอกหมา
เอาด็อกมา
ดอกหมาแล้วปักปักปัก
งงเลยอ่ะก็คือว่าโมจิไปอ่ะก็คิดถึงแหละแต่ว่าโมจิอ่ะ คือแม่โล่งใจเพราะว่าสงสารโมจิมาก
จริงแต่คือเหมือนบ้านเราเป็นการทำใจมานานอยู่แล้วว่าโมจิมันป่วยหลายโรคมาเป็นเวลานานมาก
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหัวใจรั่วเป็นโรคหัวใจ
ทุกคนต้องคิดอยู่แล้วว่ามูจิทักวันหนึ่งต้องเป็นแบบนี้
ใช่คิดว่าเดี๋ยวโมจิอะไปเร็วๆวันนี้เพราะอาการเขาไม่ดีมาพักนึงแล้ว
ใช่ ใช่เขาไอแบบแคกแคกตลอดเวลาและเห็นโมจิก็ทรมาน
เมื่อวานหนูก็เห็นมูจิไอด้วย
ใช
คือโม่จิอ่ะเขาตั้งแต่เกิดมานะเล็กๆตอนเล็กๆก็ยังดีอยู่แล้วพอมาเริ่มตอนสักประมาณขวบครึ่ง2 ขวบอ่ะเป็นโรคขนร่วงแล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่ป่วย
เป็นโรคขนร่วง ขาหักสองข้าง
ขาหัก
แล้วก็ป่วย
เป็นเยอะทุกอย่างเลย
ใช่เป็นแบบอะไรโลหิตนู่น
จนงงไปแล้วว่าอันนี้อะไรอะไรอะไร
นู่นนี่นั่นเป็นนิ่ว
คือโมจิต้องกินยาเยอะมาก
เป็นคือเป็นเยอะ
กินยาเยอะกว่าหนู หนูกินแค่2 อย่างมูจิกินเยอะมาก
ส่งกินจนสงสารว่าคือจิอ่ะกินยาเยอะงี้เลยเหรอแล้วก็แบบว่าพี่สาเดินไปป้อนยานี่คือจิก็คือถอยเลยอ่ะคือเขาก็คือไม่อยากกินแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือแบบไม่อยากกินยาแล้ว
ก็สงสารนะแล้วก็ตอนที่เขาเป็นขนร่วงอ่ะมันก็ต้องพาไปทำเลเซอร์ทำนู่นทำนี่ไป
ใช่
จิ้มไปนู่นไปเนี่ย
เขาก็
ไป
น่าสงสารมากอ่ะก็คือ
หมักสมุนไพรอะไรแบบนั้นด้วย
ต้อง
สมุนไพรมันเหมือนย้อมสีขนให้หมาเลยอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยโมจิก็หลับสบายแล้วดีไหมโมจิหลับสบายไปวิ่งเล่นดาวหมาแล้ว
มูจิเขาสบายแล้ว
แต่ก็ถือว่าโมจิก็เริ่มมีอายุแล้วเหมือนกันนะคะ
7 ขวบครึ่ง
7 ขวบครึ่งแล้ว
หนูอยากอยู่ให้ถึง
อยากให้โมจิอยู่ถึง10
9 ขวบ
ขวบเหรอ
ใช่
อันนั้นชาหนูรักโมจิที่สุดแล้วตอนนี้เป็นไงคิดถึงไหม
คิดถึง
ไม่ได้
อ่ะแล้วต่อ
คิดถึง
เจอ
ไปนี้หนูจะไปเล่นกับใครเนี่ยในกรงหมา
เนาะ
ส่วนหนูก็ไปเล่นกับโมฮยองแทนให้พี่พิมพ์เล่นกับมูมูเพราะว่าหนูกลัวมูมูกัด
เขาไม่เล่นกับโม่เพราะโม่อะเล่นกับเขาแรงชอบงับเขาอะไรเงี้ยเป็นเหมือนคู่อริกันนะจิเนี่ยก็เป็นหมาเรียกว่ารุ่นบุกเบิกของบ้านเราเพราะว่าหมาตัวแรกของครอบครัวเราก็คือโมโม่ซื้อโมโม่มาก่อนโมจิแค่ประมาณเดือนเดียวก็คือเป็นรุ่นบุกเบิกแหละก็คือมาตอนต้นๆแล้วเราก็ทำช่องเด็กจิ๋ว
อ้าว ชอบงับอืม เดือนเดียวเอง
and Friend ก็จะมีโมกับจิ ทุกคนที่ดูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ ก็จะรู้จักจิมาตลอดเนาะจิน่ารักเป็นปอมสีขาวตอนนี้จิไม่อยู่แล้วแล้วเราก็สบายใจที่จิไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแล้วสงสารมากเวลาไอ แข็งอย่างเงี้ยหมอบอกว่าที่เขาไออ่ะเป็นเพราะว่าหัวใจเขาไม่ดีตอนแรกแม่ก็นึกว่าอะไรติดคอเขาหรือเปล่าแต่เขาจะไอตลอด
ใช่ แล้วโมจิก็คือห้ามตื่นเต้น ห้ามตื่นเต้นเลย
ใช่บางทีไปเล่นเล่นแล้วเขาก็เป็นโรคแบบ alert ไงกระโดดกระโดดตื่นเต้นอ่ะแล้วพอตื่นเต้นหมอก็ดุว่าไม่ได้เขาจะ
alert alert อ่ะ ซึ่ง ห้ามตื่นเต้นเขาเป็นโรคหัวใจ
หัวใจ ก็เลยแบบเนี่ยสงสารมากอ่ะโมจิจากไปแล้วเราก็คิดถึงนะใช่ไหมนะชา คิดถึงแล้วก็ขอให้โมจิไปวิ่งเล่นบนดาวหมายังมีความสุขหนูขอให้อะไร
เนาะ
ให้ชัดนะทำจริงๆก็ขอให้เราเป็นพี่น้องกัน
ให้เป็นพี่น้องกับโมจิเลยเหรอ โอเคค่ะงั้นก็ลากันไปก่อนนะโมจิไปสบายแล้วบ๊ายบาย
ร้องไห้ไหม
<chuckles>